สวัสดีครับทุกคนอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันในวันนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตอวยพรคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมตลอดทั้งปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็เอาเป็นว่ามันไม่กี่เดือนหรอกที่ผมเริ่มทำแบบอย่างต่อเนื่องก็เป็นช่วง มิถุนาประมาณสิงหาเนี่ยครับมาจนถึงทุกวันนี้ก็ประมาณ สามสี่ เดือนได้ที่เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนเข้ามารับฟังให้เกียรติดูคลิปของผมตลอดระยะ สี่ เดือนก่อนหน้านี้เป็นต้นมานะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขในปีหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็การเที่ยวสังสรรค์ปีใหม่อะไรก็ตามแต่ขอให้อยู่ภายใต้ความปลอดภัยนะมีสติตลอดเวลาจะทำอะไรก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับคุณผู้ชมปีหน้าเนี่ยผมยังยืนยันว่าจะทำต่อไปแล้วก็จะอยู่กับคุณผู้ชมต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมอัปเดตข่าวสารที่เรียกได้ว่าแม่มึงจะหยิบยกมาทำไมเนี่ยก็เป็นรีเลโวนะครับได้พูดถึงสตีเวนเจอราร์ดนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อปี สองพันห้า ที่สตีเวนเจอราร์ดพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เนี่ยก็ตกเป็นข่าวว่าเรอัลมาดริดสนใจแบบจริงจังจะดึงตัวไปร่วมทีมแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ฟลอเรนติโนเปเรสนะครับประธานสโมสรของเรอัลมาดริดไม่สามารถได้ลายเซ็นไปได้นะครับสตีเวนเจอราร์ดก็ไม่สามารถย้ายไปสู่เรอัลมาดริดได้เนื่องจากปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่มันตกลงกันไม่ได้อาจจะเรื่องของค่าเหนื่อยอาจจะเรื่องของวัฒนธรรมที่เจ้าตัวมองว่าการอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปเนี่ยจะทำให้ เราเนี่ยหมายถึงสตีเวนเจอราร์ดนะ เราอาจจะเป็นหนึ่งในตำนานของหงส์แดงก็ได้ แม้ว่าจะตกเป็นข่าวอย่างหนักก็ตามแต่ด้วยความที่เป็นเลือดสเกลเซอร์หลังจากปี สองพันห้า เป็นต้นมาเขาก็อยู่กับเราโอ้นับสิบปีเลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมก่อนที่เขาจะออกไป นะครับหลังจากการเข้ามาของเยนครับสองคนนี้เกือบจะได้ร่วมงานกันนะครับเจอราร์ดออกไปสักหนึ่งปีนะเยนคล็อปก็ถึงเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่รู้ว่ารีเลเวลมันจะยกมาทำไมนะเพราะว่ามันเป็นข่าวที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับรู้กันอยู่แล้วว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเกือบจะเสียสตีเวนเจอราร์ดให้กับเรอัลมาดริดไปเขาอาจจะเชื่อมโยงที่ว่า เราจะเสียเทรนต์อาร์โนไปก็ได้นะคุณผู้ชมอันนี้ใครจะรู้ถูกไหมครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับข่าวสารในเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมต่อกันด้วยข่าวของเดวิดออสตีนครับเขารายงานถึงสถานการณ์ของสัญญาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจะทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะต่อสัญญากับนักเตะกองหลังของเรานะครับ ก็พยายามทำงานอย่างหนักเลย พยายามเจรจาทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ลายเซ็นของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในการขยายสัญญาต่อไปนะครับ ต้องยอมรับกันตามตรงว่าเทรนต์เนี่ยสำคัญอย่างมากในช่วงหลังกับลิเวอร์พูลนะ การจ่ายบอลของเขา การโยนบอลข้ามลายกองหลัง แล้วก็ vision ในการเล่นฟุตบอลนี่ถือว่าอยู่ในระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอาจจะอยู่ในระดับท็อปในฟุตบอลสมัยใหม่นี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่กล้าการันตีเหมือนกัน แต่ยืนยันได้ว่าเขาคือคนสำคัญของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เดวิดออนสตีนสายข่าวลิเวอร์พูลเขาก็บอกว่าเนี่ยแม้ว่าตอนนี้เรากำลังจะเจรจาอย่างหนัก แต่นักเตะสองคนนะที่ยังไม่มีความชัดเจนนั่นคือโมซาโมซาร่าแล้วก็เวอร์จิลฟันไดทั้งไม่ชัดเจนในเรื่องของสัญญาส่วนตัวของทั้งสองคน แล้วก็ทั้งสองคนเองก็ไม่ชัดเจนว่า เขามีความไม่มั่นใจนะว่าเทรนต์จะต่อสัญญากับทีมของเราได้หรือไม่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทั้งสองคนเนี่ยคิดยังไง แต่ผมว่าในทีมเดียวกันแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม ทั้งเทรนต์เองซาร่าฟานไดเองนะครับ จะต้องมีการพูดคุยกันเบื้องหลังภายในทีมว่าเอ้ยเทรนต์สัญญามึงไปถึงไหนแล้ววะ พี่ไดเนี่ยผมนะ สัญญาก็ยังไม่คืบเท่าไหร่เลย ผมอยากได้เงินค่าเหนื่อยเพิ่ม แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรใด ๆ เลยครับ เขาคงจะอารมณ์นี้นะ แต่มันคงไม่ใช่เนื้อหาตามนี้เป๊ะ เพราะว่าผมเพียงแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นพี่น้องกัน จะต้องมีการพูดคุย จะต้องมีการ คุยกันเบื้องหลังในทีมที่เขาไม่ได้มาเปิดเผยให้กับเราได้รู้ครับคุณผู้ชม ถูกไหม เหมือนกับเราคุยกับคนในครอบครัวอย่างนี้ เราก็ไม่ อาจจะไม่ได้เปิดเผยให้กับคนภายนอกได้รู้มากนะ อย่างคุณผู้ชมเองหรือผมเองเนี่ย ผมคุยกับเพื่อนผม ผมก็ไม่ได้เอามาบอกคุณผู้ชมว่าเราคุยเรื่องอะไรกันถูกไหม แต่ผมเชื่อโดยสัญชาตญาณโดย common sense อยู่แล้วว่าจะต้องมีการพูดคุยกันถึงสัญญาของแต่ละคนนะครับ ทั้งซาร่าฟานไดเทนเนี่ยต่างก็อยากได้สัญญาใหม่กันทั้งสิ้น แต่ก็ต้องรอดูปีหน้าแล้วกันครับว่า ทั้ง สาม คนเนี่ยจะคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะ รวมถึงอิบราฮิมาโกนาเต้อีกคนหนึ่งที่กำลังจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมลิเวอร์พูลได้ในการเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดวันที่ ห้า มกราคมนี้นะ เจ้าตัวก็หลายสื่อเนี่ยมองว่าจะถูกต่อสัญญานะ มาทีหลังอาจจะแซง สาม คนนี้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันถูกวางเป็นนักเตะที่เป็นแกนในระยะยาวนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปครับ อิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยจะเป็นแกนในอนาคตอย่างแน่นอนหลังจากที่เวอร์จิลฟันไดออกจากทีมเราไป เขาจะยกระดับขึ้นมาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับเนี่ยระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อีกคนนึงต่อจากเวอร์จิลฟันไดครับ เพราะว่าแม้กระทั่งตอนนี้ฟันไดยังอยู่ เขาก็ยังถือว่าเป็น คู่หูมหาปลัยของเวอร์จิลฟานไดนะครับทุกคนหวังว่าหากเขากลับมาได้เราจะได้ข่าวดีเรื่องของอาการบาดเจ็บที่หายไปได้แล้วก็เรื่องของสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้หากลิเวอร์พูลต่อสัญญาโกนาเต้ได้ก่อนเนี่ยผมว่าก็แปลกเหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยสามคนตัวหลักที่ว่ามาก่อนหน้านี้คือมีข่าวตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหากันยาแล้วครับว่าจะต่อสัญญาเพราะว่าช่วงนั้นมันก็สัญญาเหลือสัก แปดเก้า เดือนนะก็ควรที่จะเริ่มคุยกันให้ชัดเจนจนปล่อยระยะเวลามันยืดมาขนาดนี้เราก็ยังไม่ได้ลายเซ็นของทั้งสามคนทั้งสามคนมันก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะต่อสัญญาแต่อย่างใดมีเพียงอัปเดตจากสายหงเพียงแค่ว่าเออการเจรจากำลังดำเนินอยู่การพูดคุยกันเป็นไปในทิศทางบวกเราก็รู้กันแค่นี้ถูกไหมครับคุณผู้ชมก็สำหรับเรื่องนี้รอดูปีหน้าครับความชัดเจนจะเป็นอย่างไรเทนต์ซาร่าฟานไดจะต่อสัญญากับทีมลิเวอร์พูลได้หรือไม่ครับเมื่อวานนี้เองนะครับคุณผู้ชมโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ได้ออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชน มีลิ้นพันเล็กน้อยขออภัยด้วย ซาร่าได้เปิดเผยต่อสาธารณชนในเรื่องของตัวเองเนี่ยเขาพูดว่าบัลลงดอร์เหรอ ผมไม่ได้คิดถึงเลยผมคิดเพียงแค่ว่าจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลได้คว้าแชมป์ยูฟ่าคว้าแชมป์คาราบาวคัพ เอฟ เอ ครับหรืออะไรก็ตามแต่ที่ได้ลงเล่นนี่รวมถึงฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพหรือสโมสรโลกเนี่ยเขาอยากจะคว้าทุกแชมป์ที่ได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลเรื่องของรางวัลส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดถึงเลยแม้ว่าจะหลายคนเนี่ยจะยกย่องให้เขาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้เพราะว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาจริงนะนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยิงรวมจ่ายเนี่ย จะสามสิบลูกแล้วครับคือมันเป็นตัวเลขที่บ้ามากๆในปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับโมซาร่าเนี่ยรั้งตำแหน่งดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกอยู่มีสิบเจ็ดประตูเหนือเออร์ลิงฮาแลนด์ไปเยอะเลยครับ ก่อนหน้านี้นะไล่กันมาเลยฮาแลนด์นำมาตลอดนะนำมาตลอดทางเลยสิบสามลูกปุ๊บแล้วหยุดไปสักพักยิงไม่ได้สักพักทีนี้นะครับซาร่าเนี่ยมีความเสถียรกว่าในฤดูกาลนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายได้ต่อเนื่องเขาก็ยิงยิงยิงเก็บสะสมมาเรื่อยนัดนี้หนึ่งลูกบ้างนัดนี้ยิงสองบ้างแอสซิสต์สาม ยิงทั้งยิงทั้งจ่ายรวมกันผมว่าตัวเลขนี้นะเอาจริงสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยผมจำแทบไม่ได้เลยว่าคนล่าสุดที่ทำคือใคร ถ้าให้ผมนึกขึ้นนะก็คงเป็นโมซาร่านี่แหละครับที่ยิงรวมจ่ายเกินยี่สิบประตูนะต่อฤดูกาลไป แปดเก้า ฤดูกาลแล้วครับคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคนที่เราจะต้องยอมลดทิฐินะลิเวอร์พูลพวกมึงควรที่จะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะว่าเนี่ย มึงจะหาได้จากที่ไหนนักเตะแบบนี้ นะครับอย่างเทนต์เหมือนกันนะมึงจะหานักเตะอย่างเทนต์ได้ที่ไหนนักเตะกองหลังที่แอสซิสต์เยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกไหนมึงจะไปเอาใครมาสมมติมึงปล่อยเทนต์นะปล่อยให้มาดริดไป อันนี้มึงต้องมึงต้องคิดอย่างหนักแล้วนะว่ามันผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้วอ่ะ มันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วที่มึงอยู่กับทีมมา นโยบายหรืออะไรก็ตามแต่ที่มึงตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ ว่าจะ คงเพดานค่าเหนื่อยนะดันไม่ให้เกิน สองแสนห้าหมื่น ก็จริงที่มึงปล่อยซาร่ามาคนหนึ่ง สามแสนห้าหมื่น แต่มึงก็ คิดดูแล้วกันว่า มันผ่านช่วงระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วเงินมันเฟ้อไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยแรชฟอร์ดสามแสนกว่าใช่ไหม แรชฟอร์ดกับแมนยูเนี่ยมึงว่ามันทำอะไรได้บ้างตอนนี้ฮะ ลองตอบหน่อย แรชฟอร์ดตอนนี้สถานะคือ คนที่ถูกปักป้ายขายแล้วนะครับ ถูกไหมครับคุณผู้ชมแต่ต่างออกไปจากซาร่าซาร่าคือคนสำคัญกับลิเวอร์พูลซาร่าคือนักเตะตัวหลักคือหัวใจในเกมรุกของลิเวอร์พูล ผลงานดีทุกวันนี้ได้เพราะโมฮัมเหม็ดซาร่าหรือจะปฏิเสธนะ เอฟ เอส จี ช่วยพิจารณาด้วยในเคสของโมฮัมเหม็ดซาร่าอย่าไปตึงเยอะมากอย่าไปอะไรเยอะมากปล่อยได้ก็ปล่อย นะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เอฟ เอส จี ปิดท้ายวันนี้ด้วยเรื่องราวของเฟเดริโก เคียซ่านะครับคุณผู้ชม Anfield Watch สื่อกระบอกเสียงอีกเจ้าหนึ่งอาจจะไม่ใช่กระบอกเสียงด้านการซื้อขายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่เจ้านี้ผมก็ว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควรเขาได้เปิดเผยว่าเฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยคิดถึงบ้าน นะครับคิดถึงบ้านจากบ้านมานานนับปี ก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บมาตลอดเลยเขาก็ยอมรับว่าเนี่ยผมเริ่มที่จะทนกับสภาพความแข็งแกร่งในพรีเมียร์ลีกไม่ไหวแล้วอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นถ้อยคำจริงๆจากปากเคียซ่าเลยหรือเปล่าหรือแค่แอนฟิลด์วอชเนี่ยมีแหล่งข้อมูลแหล่งข้อมูลหรือวงในอะไรไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่สิ่งที่เขารายงานมามันคือตามนี้ย้ำอีกครั้งสิ่งที่เขารายงานมามันคือตามนี้เขาบอกว่าเคียซ่านะ ทนกับความแข็งแกร่งในพรีเมียร์ลีกไม่ไหวทนไม่ได้ทั้งมีความแข็งแกร่งมีการปะทะความเร็วในการเล่นฟุตบอลนะครับเรื่องสภาพอากาศที่อังกฤษหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้เฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยรู้สึกคิดถึงบ้านครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับเจอกันคลิปถัดไปครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ